สวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่ประสงค์จะรับราชการ ช่องเฮฮามาใหม่ก็จะนำข้อมูลการรับสมัครข้าราชการมาบอกกล่าวกันนะคะ เริ่มกันที่การรับสมัครข้าราชการตำรวจ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจประกาศรับสมัครบุคคลภายนอก เข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจ ทั้งชายและหญิงนะคะ รับสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรับสมัครเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร จำนวน สองร้อย อัตรา วุฒิที่รับสมัครได้แก่ วุฒิปริญญาตรีทางวิทยาศาสตร์ สาขาเคมี สาขาฟิสิกส์ สาขาฟิสิกส์ประยุกต์ สาขาฟิสิกส์อิเล็กทรอนิกส์ และรับสมัครบุคคลภายนอก เข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน จำนวน หนึ่งร้อย อัตรา วุฒิที่รับสมัครได้แก่ ประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือเทียบเท่า และมีข่าวดีสำหรับผู้ที่เป็นข้าราชการตำรวจอยู่แล้วนะคะ กองบัญชาการศึกษาประกาศรับสมัครและคัดเลือกข้าราชการตำรวจชั้นประทวน ที่มีวุฒิปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต เข้ารับการฝึกอบรมเพื่อแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร สายงานสอบสวน จำนวน สี่ร้อย อัตรา ข่าวการรับสมัครบุคคลภายนอก และรับสมัครข้าราชการตำรวจชั้นประทวนเพื่อแต่งตั้งเป็นชั้นสัญญาบัตรที่กล่าวมาแล้ว ยังมีรายละเอียดที่ผู้สนใจจะต้องศึกษาเพิ่มเติม ที่เว็บไซต์กองการสอบกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามภาพนี้นะคะ สุดท้ายนี้กรุณากดติดตามช่องเฮฮามาใหม่นะคะ จะนำข้อมูลที่มีประโยชน์เกี่ยวกับการรับสมัครข้าราชการ และสิทธิประโยชน์ต่างๆของข้าราชการ มานำเสนออย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันใหม่ค่ะ